สวัสดีครับ ช่วยร้อยช่างออนเกาหลี เดี๋ยวมื้อนี้ช่วยร้อยช่างจะมา เล่าเรื่องการต่อพาสปอร์ตนะครับในช่วงโควิดนะครับ โดยปกติแล้ว ถ้าพาสเบิดอายุนะครับ อันนี้จะบอกเฉพาะเรื่องพาสเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ยุ่งยากไปไปเกือบทุกเรื่องนั่นแหละนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ย สมัยก่อนนี่บ่มีโควิดเนาะก็สามารถไปที่สถานทูตได้เลยนะครับ วันจันทร์ฮอดวันศุกร์นี่แหละ ก็ไปถึงก็ไปต่อได้เลยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดก็สิมีการ ต้องมีการลงทะเบียนก่อนนะครับ ลงทะเบียนออนไลน์ก่อนนะครับ ก็สิมีลิงก์ ลิงก์ให้ลงทะเบียนนะครับ สมมุติว่า อย่างช่วงนี้มื้อนี้ช่วยและช่างได้โทรไปถามสถานทูตแล้วนะครับ ของช่วยและช่างนี่สิเบิดอีกทีนึงพาสนี่จะเบิดเดือนเจ็ดนะครับ เดือนเจ็ดที่นี่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า ให้มาต่อก่อนก่อนจะหมดในสามเดือนนะครับก็คือตอนนี้ยังยังต่อบ่ได้นะครับ ที่นี่ขั้นตอน จากการสอบถามขั้นตอนและก็รายละเอียดใน เฟซบุ๊กของสถานกงสุลเนี่ย ก็ระบุว่า อย่างน้อยต้องสามเดือนนะครับก่อนก่อนจะหมดสามเดือนจังเฮ็ดจังจะเฮ็ดได้นะครับ ส่วนมากบางคนก็บ่ บางคนก็ลืมไปเลยนะครับเวลาจะกลับบ้านเนี่ยมันจะหมดพอดี ก็สามารถเฮ็ดพาสขาวกลับบ้านได้คือกันแต่ว่ามื้อนี้สิเว้าเรื่องพาสห้าปีนี้เนาะ ช่วยและช่างก็ ศึกษาขั้นตอนสอบถามเจ้าหน้าที่ก็โดยสรุปแล้วก็ อย่างเช่นคนที่เฮ็ดเดือนนี้เดือนมีนาแม่นบ่ เขาให้ลงทะเบียนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์พู้นเด้ ถ้ามันเต็มก็คือบ่สามารถเลือกมื้อได้นะเขาไปเขาไปลงทะเบียนในลิงก์นะครับ สิบ่สามารถ เลือกมื้อได้นะครับส่วนของเดือนมีนานี่น่าจะเต็มแล้วนะครับที่นี่ถ้าผู้ใดสิเฮ็ดของเดือนเมษานะครับ วันที่สิบสี่มีนานี่ ทางกงสุลเนี่ยสถานทูตนะครับ จะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับวันที่สิบสี่เป็นต้นไปสิบสี่มีนาเป็นต้นไป สิบสี่มีนาก็สิมีลิงก์เข้าไปที่ลิงก์นะครับที่ผู้ใดเข้ามาก่อน เข้ามาก่อนแล้วก็ลงทะเบียนก่อนนะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าบ่สามารถระบุ ระบุมื้อได้ระบุมื้อหรือเวลาสมมุติว่าเราอยากเราอยากไปวันที่สิบวันที่ยี่สิบจังซี้บ่ได้ ก็แล้วแต่ระบบ เขาเขาเขารันให้นะครับว่าไปเขามาก่อนหรือเขามาหลัง ของช่วยและช่างนี่ยังยังเฮ็ดบ่ได้ต้องรออีกสองเดือนนะครับ ถ้าผู้ใดต้องการไปเฮ็ดพาสนะครับ เดือนเดือนมีนานี่บ่ได้แล้วนะ เดือนมีนา อ่า เมษาถ้าผู้ใดต้องการไปเฮ็ดเดือนเมษาก็ต้องจองทะเบียนลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนานะครับ เขาเขาจะเปิดลิงก์นี้ เปิดให้ลงทะเบียนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ฝากบอกต่อ พี่น้องเฮาที่มาทำงานที่ประเทศเกาหลี วันที่ สิบสี่ นะครับ ลงลงทะเบียนทำพาสนะครับ ส่วน ของเดือนต่อๆไปกะ กะเฮาก็เบิ่งสมมุติว่าลงทะเบียน เดือนกุมภาสิได้เฮ็ดเมษาแม่นบ่ ลงทะเบียนเดือนเมษา สิได้เฮ็ด พฤษภานะครับ ลงพฤษภากับมิถุนายนนะครับ เพราะฉะนั้นเอาแล้วเฮาสิรู้ได้จั่งใดก็เพราะฉะนั้นก็ ให้เขาไปติดตาม เพจของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโซลนะครับ Facebook นะครับ เข้าไปในตรงนั้นเขาก็สิมีประกาศในนั้นแหละ หรือว่าเราสามารถทักข้อความไป มันจะมีหน้า หน้าเพจนะครับ ก็จะมีเบอร์โทร เบอร์โทรแล้วก็มีปุ่มให้ส่งข้อความ ก็สิเป็นปุ่มอัตโนมัติพอเราส่งข้อความไปเราก็กดทักทายสวัสดี แล้วก็จะมีหัวข้อให้เราเลือกนะครับ เราก็เลือกว่าเราสิมาเฮ็ดพาสมาต่อวีซ่ามาจดทะเบียนสมรส มาเฮ็ดใบขับขี่ มารับรองอย่างโน้นอย่างนี้ มีก็ ลองเข้าไปศึกษาเบิ่งนะครับ แล้วก็โทรสอบถามเจ้าหน้าที่ก็ให้บริการดีอยู่นะครับ ที่นี่จะมาแนะนำสุดท้ายก็คือเบอร์โทร เบอร์โทรของกงสุลเนี่ยนะ ของสถานทูต ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง ห้า สอง เก้า ห้า ห้า นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า ต่อนะครับ ต่อหนึ่งศูนย์แปด หรือว่าต่อหนึ่งหนึ่งสาม สำหรับคนที่จะไปต่อพาสนะครับ ฝากไว้แค่นี้สาระดีๆนะครับก็ หวังว่าสิมีประโยชน์ให้พี่น้องเฮานะครับ ผู้ใดที่ต้องการทำพาสก็อย่าลืม เบิ่งรายละเอียดในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆที่มาทำงานถูกกฎหมายกันนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะ อันยองอิคาซิโย สวัสดีครับ